ไม่ตรงธีมหนัง
น้องมีนทำไมเพิ่งมา
สาย
งาน
ไปเลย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 
สีแดงอย่าเลยกลวยครับ สีแดงให้อยู่นอก ในกลวยก่อนนะครับ เข้าไปก่อน ด้านหลังแพ้ ฟิวด้านหลังให้เต็มก่อนนะครับ
สุดยอด สุดยอดทั้งสองสีนะครับทั้ง Blue Team และ Red Team นะครับเอาละครับและในช่วงนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วเราจะมาเริ่มแข่งขันสำหรับ Grand Sport Day ในวันนี้ อ้าวทั้งสองสีพร้อมไหม สุดยอดครับ
ใจเหมือนกัน สนอเมื่อวานพี่เดินมาหาหนู
เอาละครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ ขอเชิญนะครับสำหรับน้องๆทีมนะครับ Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ด้านบนเวที Alright, so now so please come up on the stage for the team of Miss Grand Thailand and Miss Grand International.
ตอนนี้ระหว่างรอนะครับสำหรับบอสของเรานะครับ มาเดี๋ยวมาซ้อมเสียงเชียร์แรงเชียร์ของทั้งสองสีดีกว่าเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าเรามีตัดสินรางวัลนะครับนอกจากขบวนพาเหรดยอดเยี่ยมแล้วเรายังมีนะครับสำหรับรางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมด้วยมาดูกันนะครับว่าสีไหนจะคว้ารางวัลนี้ไป ตอนนี้ครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ออกไมค์
สีฟ้านะคะ Blue Phoenix นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเขาเรียกว่ามาชิงถ้วยรางวัลกันนะคะ เอาให้เยอะที่สุด ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้รวมพลังเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ วันนี้รวมพลังมิสแกรนด์ครอบครัวมิสแกรนด์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเกมที่เล่นนะคะ ไม่ต้องจริงจังมาก บอกตัวเอง
บอกตัวเองหรือเปล่า
คอยดูนะ ปีนี้หนูนั่งเฉยๆ แล้วก็อย่ามาให้หนูวิ่งเต้นนะ
สาธุ
ค่ะ99
จะรอดูค่ะ
ก็จะปล่อยให้น้องๆนะคะ ได้เล่นไปส่วนเรายืนสวยๆนะคะ ยังไม่แก่ค่ะ ยังค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เล่นเกมกันนะคะ แล้วก็ใครที่มีพละกำลังมากพอนะคะ ช่วยกันลงเล่นเกมด้วยนะคะ
วันนี้เรามีกีฬาหลากหลายเลย
มีอะไรบ้างคะพี่แชมป์
ชาลอตอยากลงเล่นอะไรล่ะ
มีอะไรบ้างคะ อยากเล่นต่อยมวยค่ะ
ต่อยกับใคร
ต่อยกับสีแดงค่ะ
ฝั่งพี่ไม่เน้นใช้กำลังค่ะ
เน้นใช้อะไรคะ
เน้นเข้าร่วมแต่ไม่เข้าร่วม
เน้นจอย
อยากถามสีแดงว่าปีนี้ไม่อยากได้ถ้วยแล้วอยากได้อะไรไหมคะ
เน้นจอย
ไม่อยากได้ถ้วยแต่อยากได้
อยากได้ตังค์
เงินค่ะ
นึกว่าจะตอบว่าอยากได้เธอ
ก็
แต่ที่แน่ๆก็คือสีแดงต้องได้รางวัลกองเชียร์2 ปีซ้อน
เดี๋ยวจะรอดูว่าสีไหนจะได้แต่ว่าระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวรอประธานของเรา ได้ข่าวมาว่าวันนี้มีน้องๆนะครับตัวแทนมิสแกรนด์จังหวัดมาหลากหลายจังหวัดเลยใช่ไหมไหนเรียนเชิญน้องๆแต่ละจังหวัดได้เลยนะครับโอ้โหนี่มาหลากหลายคนเลย
ฮัลโหล ชื่อมีนา หนูชื่อมีนา 2024
ไหนน้องมีนา
หนู
หนู เตรียมพร้อมไปประกวดอะไรหรือเปล่าลูก
ทุกคนช่วยบอก
เล่นเองนะ
ทุกคน ช่วยบอกพี่แชมป์หน่อยค่ะว่ามีนาไม่อยากไปประกวดไหนอีกแล้ว
เอ็งเล่นเองนะเมื่อกี้
ไม่ต้องส่ง
เตรียมตัว
ใคร
ประกาศ
ไม่อยากให้ไปขอเสียงหน่อย
เอาใครอยากให้มีนาไปประกวดต่อขอเสียงหน่อย
ไม่ไป
บอกเลย อ่ะให้น้องๆแนะนำตัวดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกอามีนาค่ะขอไมค์ให้น้องเลยค่ะ
ขอไม่
หรือว่าจะแนะนำประกวด
เดี๋ยวให้น้องเขาประกวดกันดีแล้ว
อ่ะมา
ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่พิธีการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เพื่อชิงศักดิ์ศรีระหว่างทีมย่อไงพูดย่อๆทีมชาลอตกับทีมอิงฟ้า ว่างานนี้
กับเรานะครับเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังนะครับแล้วให้สำหรับนะครับทุกท่านยิง paper shoot พร้อมกันนะครับเป็นการร่วมพิธีเปิดกับ Grand Sport Day ในปีที่ 2 นี้อ้าวทุกคน พร้อมไหม เสียงเบาจังเลยทุกคนพร้อมไหม เอาละครับทุกท่านครับและในช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มนับถอยหลังนะครับเข้าสู่การเปิดงาน Grand Sport Day เราจะมานับถอยหลังจาก 5 4 3 2 1อ้าวอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัด Welcome to Grand Sport Day! เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทุกคนนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันกับครอบครัวแกรนด์ของเรานะครับ Alright, it's now time for photo session. Take a photo together. เดี๋ยวขอเชิญน้องๆนะครับขยับมาใกล้ๆเลยเดี๋ยวมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับสำหรับ Grand Sport Day ของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้
ขอ 2024 นะครับลงไป แถวหน้าครับลงไปยืนแถวหน้า
มาแถวหน้าได้นะครับทุกคนมองที่กล้องหลักของเรามองที่พี่โจ ทุกคนมองกล้องครับ1 2 3อีกรูปหนึ่ง1 2 3ขอ The One and Only บ้าง1 2 3 The One and Only ขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณนะครับน้องๆ Miss Grand จังหวัดนะครับ Miss Grand Thailand และ Miss Grand International นะครับและตอนนี้ขอเชิญทุกคนประจำสี
ถ่ายรูปกับพี่มีนา ถ่ายรูป
มันไม่ได้ใส่ทุกอย่างได้เข้าใจไหม